สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่อง washi_ann ค่ะ ก็จะมาอ่านหนังสือเสียงกันต่อนะคะ ในเรื่องของการเลือกใช้เมล็ดพันธุ์และผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี เป็นในส่วนของคู่มือองค์ความรู้และวิธีการถ่ายทอดความรู้ด้านเทคโนโลยีการผลิตข้าว เป็นหนังสือของกรมการข้าวนะคะ เรามาต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะคะ หัวข้อที่สี่ค่ะ การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ไว้ใช้เองในชุมชนนะคะประโยชน์ของเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีนะคะ ก็จะตรงตามพันธุ์ ความงอกและความแข็งแรงสูง การเจริญเติบโตเร็วและสม่ำเสมอ ทนต่อสภาพแวดล้อมดีกว่าเมล็ดพันธุ์ทั่วไป สามารถให้ผลผลิตสูงกว่าเมล็ดพันธุ์ทั่วไป สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดต้นทุนค่าเมล็ดพันธุ์ต่อไร่เพราะใช้อัตราต่ำกว่าเมล็ดพันธุ์ทั่วไป ป้องกันการแพร่ระบาดของข้าววัชพืชนะคะ ต่อไปค่ะเป็นประเภทของเมล็ดพันธุ์ ก็จะมีเมล็ดพันธุ์คัด เมล็ดพันธุ์หลัก เมล็ดพันธุ์ขยาย เมล็ดพันธุ์จำหน่ายค่ะ หัวข้อแรกนะคะ ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์คัดนะคะ คุณภาพชั้นสูงสุด ผลิตโดยศูนย์วิจัยข้าว เพื่อนำไปขยายต่อเป็นเมล็ดพันธุ์หลักนะคะ ไม่มีจำหน่ายค่ะเมล็ดพันธุ์หลักนะคะ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ขยายพันธุ์จากเมล็ดพันธุ์คัดนะคะ ผลิตโดยศูนย์วิจัยข้าวแล้วส่งมอบให้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวและสหกรณ์การเกษตรเพื่อนำไปขยายพันธุ์ต่อเป็นเมล็ดพันธุ์ขยายค่ะ หรือใช้ภายใต้โครงการพิเศษคุณภาพรองจากพันธุ์คัดนะคะ ต่อไปค่ะเป็นเมล็ดพันธุ์ขยาย เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ขยายพันธุ์จากเมล็ดพันธุ์หลักนั่นเองค่ะ ผลิตโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว แล้วจำหน่ายให้สหกรณ์การเกษตรและเอกชนหรือส่งมอบให้ศูนย์ข้าวชุมชนนะคะ เพื่อนำไปขยายต่อเป็นเมล็ดพันธุ์จำหน่ายคุณภาพรองจากพันธุ์หลักนะคะ ต่อมาค่ะ เมล็ดพันธุ์จำหน่าย เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ขยายพันธุ์จากเมล็ดพันธุ์ขยายนั่นเองค่ะ ผลิตโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสหกรณ์การเกษตรเอกชน และศูนย์ข้าวชุมชน แล้วจำหน่ายให้เกษตรกรทั่วไป คุณภาพรองจากพันธุ์ขยายนั่นเองค่ะ การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีนะคะ การคัดเลือกพื้นที่ทำแปลงขยายพันธุ์ข้าว พื้นที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มติดต่อกันหรืออยู่ใกล้เคียงกันสะดวกในการดูแลและติดตามงาน ติดถนนการคมนาคมสะดวกนะคะ มีแหล่งน้ำใช้พอเพียงนะคะ ตลอดฤดูการผลิต ดินมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่อยู่ใกล้คอกสัตว์และบ่อเลี้ยงปลาค่ะ ไม่เป็นดินกรดจัดหรือด่างจัดค่ะ อยู่ใกล้แหล่งรับซื้อและโรงงานปรับปรุงสภาพนะคะ สอง การคัดเลือกเกษตรกร มีความสนใจตั้งใจจริงและพร้อมที่จะปฏิบัติ ขั้นตอนการผลิตเมล็ดพันธุ์นะคะ ขยันหมั่นตรวจ สอบ เอ่อ หมั่นตรวจถอนพันธุ์ปนสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์ค่ะ รักษาคุณภาพ รักษาคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ ไม่ปลอมปนหรือลักจำหน่ายค่ะ มีการรวมกลุ่มช่วยกันถอนพันธุ์ปนนะคะ มีพื้นที่ไม่มากเกินไป จะได้มีเวลาตรวจถอนพันธุ์ปนค่ะ ค่ะ หัวข้อที่สามนะคะ เป็นการคัดเลือกพันธุ์ข้าวที่จะผลิตนะคะ เหมาะสมกับพื้นที่เพาะพื้นที่ปลูกและระดับน้ำนะคะ เป็นพันธุ์ที่เกษตรกรสนใจและนิยมปลูกค่ะ ต้านทานต่อโรคและแมลงที่สำคัญในพื้นที่ หลีกเลี่ยงพันธุ์ ที่ไม่ทนทานต่อสภาพอากาศในบางฤดู เป็นพันธุ์ข้าวที่ตลาดต้องการนะคะ การวางแผนการปลูกค่ะ กำจัด กำจัดข้าวเรื้อก่อนเปลี่ยนพันธุ์ใหม่นะคะ ห้ามปลูกข้าวพันธุ์ที่อ่อนแอต่ออากาศค่ะ ห้ามปลูกข้าวพันธุ์ที่อ่อนแอต่ออากาศหนาวเย็นในช่วงกันยายนถึงพฤศจิกายนนะคะ หลีกเลี่ยงการปลูกข้าวในเดือนที่ระยะเก็บเกี่ยวตรงกับช่วงฝนตกชุกนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ การเตรียมดินนะคะ กำจัดข้าวเรื้อก่อนเปลี่ยนพันธุ์ข้าวหรือเริ่มทำแปลงขยายพันธุ์ครั้งแรกโดยตากดิน ตากหน้าดินหลังเก็บเกี่ยวข้าวอย่างน้อยสองสัปดาห์ แล้วใช้โรตารี่ย่ำกลบตอซัง จากนั้นระบายน้ำออกให้หน้าดินแห้งนะคะ สองสัปดาห์ จนข้าวเรื้องอก จึงใช้ กลบย่ำกลบข้าวเรื้อหมักไว้ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ก่อนคราดทำเทือกปลูกค่ะ ปรับพื้นนาให้เรียบสม่ำเสมอทำร่องระบายน้ำทุกสี่เมตรนะคะ หัวข้อที่หกค่ะ การเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าว ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวจากแหล่งผลิตที่เชื่อถือได้นะคะ สุ่มเมล็ดพันธุ์เพื่อตรวจสอบข้าวปนและความงอกก่อนปลูกค่ะ ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวในอัตรา ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่สำหรับปลูกแบบหว่านน้ำตมนะคะ และก็ ห้า กิโลกรัมต่อไร่สำหรับปลูกแบบปักดำด้วยคน และ สิบ กิโลกรัมต่อไร่สำหรับปักดำด้วยเครื่องปักดำนะคะ หัวข้อที่เจ็ด วิธีการปลูกข้าว เจ็ดจุดหนึ่ง ค่ะ หว่านน้ำตม เหมาะสำหรับพื้นที่พื้นที่อาศัยน้ำชลประทานที่ขาดแคลนแรงงานนะคะ ทำนาหลายครั้งต่อปี ไม่มีการเปลี่ยนพันธุ์ โดยนำเมล็ดพันธุ์ข้าวแช่ในน้ำสะอาด หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็นำขึ้นหุ้มอีก สามสิบหกถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ จนเมล็ดงอกเป็นตุ่มตาค่อยนำไปหว่านในนาด้วยมือหรือเครื่องหว่านเมล็ดนะคะ เจ็ดจุดสอง ค่ะ การปักดำ เหมาะสำหรับพื้นที่อาศัยน้ำฝนนะคะ หรือมีการเปลี่ยนพันธุ์ข้าวเพื่อป้องกันปัญหาข้าวเรื้อค่ะ และกรณีที่มีเมล็ดพันธุ์จำกัดแต่ต้องการขยายปริมาณมากนะคะ เจ็ดจุดสองจุดหนึ่ง การตกกล้าในนา และปักดำด้วยคนต้องกำจัดข้าวเรื้อในแปลงที่จะใช้ตกกล้านำเมล็ดพันธุ์ข้าวแช่และหุ้มเช่นเดียวกับวิธีหว่านน้ำตม จนเมล็ดงอกเป็นตุ่มตาจึงนำ เมล็ดไปหว่านในนารอจนกล้าอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน ค่อยถอนกล้าและนำไปปักดำในนาที่มีระดับน้ำ ไม่เกิน สิบ เซนติเมตรนะคะ เจ็ดจุดสองจุดสอง การตกกล้าและปักดำด้วยรถดำนาหรือเอ่อต้องร่อนทำความสะอาดวัสดุเพาะกล้าก่อนนำมาใช้เพื่อป้องกันเมล็ดข้าวที่ติดมากับวัสดุเพาะนะคะ นั่นก็คือ ขี้เถ้าแกลบนะคะ นำเมล็ดพันธุ์ข้าวแช่และหุ้มเช่นเดียวกับวิธีหว่านน้ำตม และลดระยะเวลาหุ้มลดลงเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงนำเมล็ดข้าวงอกไปโรยในกระบะอัตรา สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กรัม เล็บข้าวแห้งนะคะ ต่อถาดแล้ว หุ้มเมล็ดต่ออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ค่อยนำกระบะไปเรียงในนาหรือลานเพาะกล้า คลุมกระบะด้วยซาแรน ต่ออีก สาม วันนะคะ จึงเปิดซาแรนออก เพราะพอกล้าอายุได้ สิบห้าถึงยี่สิบสอง วัน ค่อยนำกล้าออกจากถาดไปปักดำในนาที่ระบายน้ำออกหมดค่ะ หัวข้อที่แปดนะคะ การควบคุมหอยเชอรี่ค่ะ ปล่อยเป็ด ปล่อยเป็ดกินช่วงเตรียมแปลงนะคะ และใช้ตาข่ายดักจับขณะสูบน้ำเข้านานะคะ ใช้สารกำจัดหอยเชอรี่ขณะหมักเทือกก่อนหว่านข้าว หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ก็จะเป็นการใช้นิโคซามายด์ ห้าสิบ กรัมต่อไร่ เมทัลดีไฮด์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อไร่ สมุนไพรกำจัดหอยเชอรี่ สาม กิโลกรัมต่อไร่ ระดับน้ำในนาขณะใช้สารไม่เกิน ห้า เซนติเมตรนะคะ เก้า ค่ะ การควบคุมวัชพืช ใช้สารเคมีควบคุมวัชพืชที่ถูกต้องนะคะ ถูกกับชนิดของวัชพืช ใบแคบ ใบกว้าง กกนะคะ ถูกจับเวลาที่ใช้แล้วได้ถูกกับเวลาที่ใช้แล้วได้ผลดีนะคะ โดยนับจากวันหว่านข้าวค่ะ ถูกอัตราที่สารนั้นกำหนดนะคะ เปิดน้ำเข้านาหลังพ่นสารเคมี สาม วัน รักษาระดับน้ำ ห้าถึงสิบ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร หลังกำจัดวัชพืชเพื่อป้องกันวัชพืชงอกอีกครั้งนะคะ ค่ะ หัวข้อที่สิบนะคะ การจัดการน้ำในนาข้าว รักษาน้ำ รักษาระดับน้ำให้เหมาะสมกับอายุข้าวนะคะ ระยะกล้า ห้า เซนติเมตรค่ะ ระยะแตกกอ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ระยะตั้งท้องถึงออกดอก สิบ เซนติเมตรค่ะ ระบายน้ำก่อนเก็บเกี่ยว นาดินเหนียว สิบถึงสิบสี่ วัน นาดินทราย เจ็ด วันค่ะ สิบเอ็ด ค่ะ การใส่ปุ๋ยในนาข้าวนะคะ กำจัดวัชพืชก่อนใส่ปุ๋ยค่ะ ระดับน้ำขณะใส่ปุ๋ย ห้าถึงสิบ เซนติเมตรนะคะ ใส่ปุ๋ยให้เหมาะสมกับชนิดของดิน ชนิด และระยะการเจริญเติบโตข้าวนะคะ ข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง ต้นเตี้ย หนึ่ง ดินเหนียว แบ่งใส่สองครั้งนะคะ ครั้งแรกค่ะ เป็นปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะคะ หรือ สิบแปด ยี่สิบสอง ศูนย์ หรือ ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ อัตรา อัตรา ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ครั้งสองนะคะ ปุ๋ยยูเรีย อัตรา สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ หรือแอมโมเนียมซัลเฟต อัตรา ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ สอง ดินร่วนและดินทรายแบ่งใส่สองครั้ง ครั้งแรก ปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด หรือ สิบห้า สิบห้ ห้าสิบห้า อัตรา ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่นะคะ ครั้งสองปุ๋ยยูเรีย สิบถึงสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ หรือแอมโมเนียมซัลเฟตอัตรา สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้าวไวต่อช่วงแสง ต้นสูง หนึ่ง ดินเหนียวแบ่งใส่สองครั้งนะคะ ครั้งแรกปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หรือ สิบแปด ยี่สิบสอง ศูนย์ หรือ ยี่สิบ ยี่สิบ ศูนย์ อัตรา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่นะคะ ครั้งสองปุ๋ยยูเรียอัตรา ห้าถึงสิบ กิโลกรัมต่อไร่ หรือแอมโมเนียมซัลเฟตอัตรา สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ ค่ะสองนะคะ ดินร่วนและดินทรายแบ่งใส่สองครั้งนะคะ ครั้งแรกปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก แปด หรือ สิบห้า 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 อัตรา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ครั้งสองปุ๋ยยูเรียอัตรา ห้าถึงสิบ กิโลกรัมต่อไร่ หรือแอมโมเนียมซัลเฟตอัตรา สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ค่ะ หัวข้อที่สิบสองนะคะ การกำจัดข้าวปน ระยะแตกกอนะคะ ระยะออกดอก ระยะโน้มรวง ระยะพลับพลึงค่ะ หัวข้อที่สิบสามค่ะ การป้องกันกำจัด ศัตรูข้าวนะคะ ก็จะมีโรคข้าวค่ะ แมลงศัตรูข้าว สัตว์ศัตรูข้าวนะคะ หัวข้อที่สิบสี่ค่ะ การเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ข้าว ระบายน้ำก่อนเก็บเกี่ยวอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ เก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ระยะสุก แก่พอดีนะคะ ประมาณ สามสิบ วันหลังข้าวออกดอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำความสะอาดรถเกี่ยวนวดนะคะ ก่อนเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ค่ะ เกี่ยวข้าวขอบแปลงแยกออกเพื่อทำความสะอาดรถเกี่ยวนวดอีกครั้ง ก่อนเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์นะคะ ทำความสะอาดภาชนะ ปลูกภาชนะบรรจุและ รถบรรทุกนะคะ ก่อนเก็บเกี่ยวและชักลากเมล็ดพันธุ์ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรณานุกรมนะคะ ก็จะเป็นองค์ความรู้เรื่องข้าวพันธุ์ข้าวนะคะ ระบบการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของกรมการข้าว และการจำหน่ายเมล็ดพันธุ์นะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ หนังสือเสียงของเราที่เกี่ยวกับเรื่องข้าวนะคะ อี พี ต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องอะไรนั้นก็ รอติดตามรับชม ด้วยนะคะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆความรู้ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ